สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดเส้นหมี่ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้ 902 ทุกท่านหวยออก 867 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มีเลข 4 ซึ่งเข้าหลัก 10 นะครับ งวดที่ออก 04146 ทางเดินเลขของอาจารย์ 2 งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 568 นะครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัว งวดใหม่ได้ 568 นะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยา 67 ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่ง110 หน่วยนะครับ เลขวิ่ง 2 ตัวของแอด lanna สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 กับ 5 ทุกท่าน 1 กับ 5 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ 1/9/67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับ เลขเด่น 3 ตัว สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ 4 5 7 นะครับ 4 5 7 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางมาครบ 2 ถึง 3 ตัวนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 ทุกท่าน 1 2 3 4 5 6 งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 8 9 0 ก็มาครบบนเลยทุกท่าน ชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจ อย่างไรก็ผ่านทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดที่อาจารย์ให้มาก็ อยู่ในส่วนตรงนี้เลย วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางของแอด lanna ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยเลขเด่น4ตัวของแอด bypick นะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์เข้า2ตัวนะครับมี6กับ8งวดที่ผ่านมาผมลงให้ไม่ทันนะครับคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์เข้า2ตัวเข้า100กับ10งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้3 4 5 7 3 4 5 7สูตรคำนวณ110หน่วยเลขเด่น4ตัวแอด bypick วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ1กันยายน 2567ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่น5ตัวของแอดคนวันอังคาร สูตรคำนวณของอาจารย์ได้45680นะครับ45680สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับเด่นตัวเดียวสู้สัญจรนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข6ทุกท่านมาลุ้นกัน6จะมาไหม วันที่ก็อยู่ด้านส่วนด้านบนนะครับฝั่งทางขวา แนวทางเด่นตัวเดียวนะครับสู้สัญจร อีกหนึ่งข้อมูลของแอดยายผานะครับลงให้อีกครั้งหนึ่งทุกท่านรวมให้นะครับใบนี้ลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีชุดวินชุดเด่น3ตัวชุดรองแล้วก็2ตัวอยู่ด้านล่างสุดครับ มาต่อกันที่แนวทางครบบนของแอดแจ็คนะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่านผมได้แนวทางงวด ใหม่มาก็ส่งต่อผู้ชมอยู่ด้านล่างนะครับคำนวณด้วย2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9งวดที่ผ่านมามี6มี7แล้วก็มี8ครับ แนวทางครบบนของแอดแจ็ค เก่งล่างได้ด้วยนะครับอาจารย์แนวทางของอาจารย์เนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง มีติดบนนะครับเลขเด่น2ตัวของแอดโซยุ สูตรคำนวณได้7กับ9ทุกท่าน7กับ9วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ1กย ต่อมาก็แนวทางบินเป็นฝูงนะครับบินเป็นฝูง อาจารย์คำนวณได้8250 8250สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับ ตามสูตรไหนของแอสโซยูก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหลักสอนอบนเลขเด่น4ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข6นะครับเข้าหลัก10 หวยออก867สถิติสูตรนี้ของอาจารย์5งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด บางงวดก็มา2ตัวนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ ได้1567นะครับ1567แนวทางหลักสนบนนะครับ ส่วนใครตามแนวทางหลักสนบนสูตรทำมืออาจารย์ยังไม่ได้แบ่งปันมานะครับรอก่อน ใบเต็มนะครับ1567ต่อมาก็หลักสนล่างหลักสนล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับไม่มี28มี7หลุดขึ้นไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่านหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสนล่าง ของอาจารย์คำนวณได้1279 1279ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางของแอสโซยุ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น3ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข2นะครับเข้าหลัก10 3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้157นะครับ157แนวทางเด่นล่างเลขเด่น3ตัวแอสโซยุ วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ1กันยายน ถัดมาก็จะลงให้ด้วยกันเลยนะครับสูตรรับประธานล่างนะครับสูตรรับเด่นล่าง60ลูดไปจนถึง69เลยนะครับ ใครถามหาสูตรนี้มาแล้วนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูล บนนะครับรับประธานบน30ลูดไปจนถึง39เลยครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบนเลขเด่น4ตัวของแอดโจอี้งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน ไม่มี6กับ7นะครับมี2หลุดไปล่างเข้าหลัก10ทางเดินเลขงวดก่อนหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้0134 0134ไปเต็มประมาณนี้นะครับเด่นสนบนเลขเด่น4ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอด Nina นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ทุกท่านมีเลข6เข้าหลัก10ทางโดยเลขของอาจารย์3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับบางงวดก็มา2ตัว งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ได้1958นะครับ ไปเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านเด่น10หน่วยบนงวดใหม่ ของอาจารย์คำนวณได้1958นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนของแอดพิมมี่นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 03712 03712 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 1/9/67 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ ข้อมูลล่าง เลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี 0179 นะครับ อยู่ตรงนี้ทุกท่าน 0179 วันที่ 1/9/67 นะครับ อีกสูตรคำนวณของแอดพิมมี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดน้ำพุนะครับ เป็นข้อมูลครบ 2 ตัวล่าง สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 948162 948162 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 1 กันยา 67 ชอบก็แคปหน้าจอนะครับ มัดรวมดึงตัวเด่นกันดู ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยครับ